และท่านก็ฝากฝัง พรรคพวกเพื่อนฝูงท่าน ให้ช่วยดูแลผมเพื่อให้เกิดความเป็นบารักัตเกิด กับท่านประธานชุมชนทุกชุมชนกัน ให้ แม้ว่าปัญหายาเสพติดเบตงจะไม่รุนแรงต้องการเห็นความสำเร็จ นะครับไม่ใช่ต้องการเราสภ.เบตงเราขับเคลื่อนมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็น บ่อน้ำร้อนเราก็ทำมาได้ดีแต่วันนี้ ต้องลงไปคลุกต้องลงไปเรื่องนี้อย่างเต็มกำลังรวมถึงผู้นำศาสนา ก็หวังว่า นะครับกับทุกสภ.นะครับกำนันผู้ใหญ่ผู้นำผมเชื่อมั่นว่า100 ตำบลนำร่อง
เกี่ยวข้องของแขกผู้มีเกียรตินะครับมาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับ ลำดับที่สองครับนายสกุล เล็งลักษณ์กุลนะครับลำดับถัดไป
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم احكم علينا بالإيمان وأحسن وانشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الراحمين.
แล้วก็ ประธานชุมชนทั้งหมดนะ
ท้องถิ่นศาสนาและผู้นำชุมชนนะครับเราจะดำเนินการโครงการนี้ไปด้วยกันนะครับเราจะบันทึกภาพและก็บันทึกภาพช่องนะครับก็ เสียง